โอ้
สวัสดีค่ะ
และวันนี้กลับมาพวกเราสี่สาวที่เคยกับช่อง
TOODs OFFICIAL นะคะ
ยังไงแม่วันนี้ยังไง
มาแล้วนะคะสำหรับซีรีส์ที่เราเคยทำ reaction ตัวอย่างไปนะคะนั่นก็คือเรื่อง Check Out คืนนั้นกับนายดาวเหนือซึ่งจะบอกว่าตอนที่เราดู teaser ไปแบบ
โอ้โหแซ่บมากพระเอกยืนหนึ่ง
วันนี้นะคะเขาปล่อยเป็นนะคะเป็น EP พิเศษนะคะก็คือ EP 0นะคะก่อนที่เรื่องเต็มจะมานะคะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะทุกคนแต่ยังไงคะ
ต้องกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ
แล้วก็ไปเมาท์มอยกันท้ายคลิปเหมือนเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้ let's go
เขาห้องผิดสิ
ไม่ผิดหรอกสวยเนาะชอบการสไตล์การแต่งแบบอินเดียอินเดียหน่อยแม่
แม่รู้แล้วคิดอะไรอยู่
ไม่คิดเขาไม่คิดกัน
คิดว่าจะโทรมาทำไมอะแฟนเก่าเนี่ย
แพรวรูปหัวใจด้วยอ่ะ
แม่
โอ้
ไม่ไหว
จริงเหรอ
เลิศ
แม่
โอ้โห
หุ่นแบบ
สบู่ไม่หน่อยสิ
ฮัลโหลครับแม่ เมื่อกี้อาบน้ำอยู่ครับ
ถึงแล้วใช่ไหมลูก ทุกอย่างเรียบร้อยดีนะ
ดีมากเลยครับแม่ รีสอร์ทที่นี่สวยมากเลยครับ บรรยากาศก็ดีครับ
แล้วคนอื่นๆไปไหนกันหมด ทำไมเสียงมันดูเงียบจัง
อ๋อ พอดีคนอื่นเขาพักกันคนละห้องครับแม่ มากันหลายคนครับ
มีคำเดียวอะให้อะวันนี้เขาจะพูดคำว่าผัว
นะครับ โอเคครับ
ผัว
สวัสดีครับ
ขา
โกหกแม่แบบเนี้ย
นี่เลย
ระวังแม่จับได้นะ
โกหกว่ะ
นี่นาย
เอ้า รู้จักกันไวดีนี่
ฮะ
กูชื่อนาย เมื่อกี้ที่พูดอ่ะ ถูกแล้ว นี่นาย ว่าแต่เราอ่ะ ชื่ออะไร
จำเป็นต้องบอก เพื่อนกันก็ไม่ใช่
ก็ตามใจ ถ้าแม่โทรมาอีกก็อย่ามาขอความช่วยเหลือแล้วกัน โกหกอะไรไว้อะระวังแม่จับได้นะเว้ย
โซผัวมาก
เราชื่อดาวเหนือ
รู้รู้เฮ้ย
เข้าไปแล้ว
เฮ้ย
เข้าไปแล้ว เฮ้ยแล้ว น่ารักเนาะ
โอ้ที่เราเห็นไปใน teaser ตัวแรก
ว้ายแม่บางทอนนี้ก็เห็นหมดเลยสิ
เราไปมองน้องเขาทำไมฮะ
ยิ้มเจ้าเล่ห์
ไปแอบดูในห้องน้ำหรอ
ก็บุกเข้าห้องไปเลย
แบบแม่หุ่นเขาเกินไปแล้ว
ไปแล้วแม่
ครับ
เฮ้ยแล้วผู้ชายอยู่อย่างนี้ต่างหน้าทำไง
เข้ามาสิคะ
ขออาบน้ำด้วย
ดึงผ้ามาเลยค่ะ
อยู่ๆน้ำในห้องน้ำก็ไม่ไหล
บังเอิญเวอร์
โทรไปที่ฟอนก็ไม่มีคนรับ
โอ้เธอมันร้าย
เชื่อได้ไหมคะ
ได้ดิ แต่
ทำไมเราใจง่ายจัง
ขออาบก่อนนะ
ก็อาบด้วยกันไปเลย จะได้ไม่เสียเวลา
เออ
บ้าเหรอ
เป็นไง
อยู่ๆมาอาบพร้อมกัน ไม่ได้สนิทกันสักหน่อย
โอ้ไม่ได้สนิท
อายอะไร หรือว่า อย่าบอกนะ
ได้
อย่าไม่ได้
ไม่ได้อายไง
อย่าท้าผู้ชายอ่ะ
เข้ามาเลย
เออ
ว้าว
หนู
เรามันร้ายอ่ะ
ไม่ใช่เขาทำเสือนะล่อ
โอ้ยลมชนเลยอะคุณลูก
ล่อเสือมาเข้าถ้ำเลยนะ
เออลูกสาวมันยั่ว
โอ้ยไม่อยากดูเลยว่า
เอา
เอาไม่อยากดูอ่ะโอ้
ดูไม่ได้หรอกนะ
จะไปดูนี่เลยปิดตา
ปิดตาแล้วค่ะทุกคน
เออ
อย่าไปดูอะไรก็ไม่รู้
ฉากนี้ต้องใช้วิจารณญาณนะคะทุกคนเด็กควรให้ผู้ปกครองแนะนำนะคะ ห้ามดู
ห้ามดู
เนี่ย
ทำแบบนี้เลยห้ามดู
ใช่ห้ามดูต้องปิดตาไว้
ยาสระผมมันเข้าตา
เออ
มันต้องใกล้ขนาดนี้เหรอวะ
มันต้องสนิทขนาดไหนอะ
โอ้ยไม่ได้
สาบานว่าไม่ดู
ไม่ได้ดูนะ
ยังปิดตาอยู่ไม่ได้ดูเลย
แล้วผู้ชายเขาอาบน้ำกันทำอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้โห
ว้าว
เจอไม่ได้เลย
ตายเลย
โคเจอแบบคิดดีไม่ได้อ่ะ
ดูดูดูโอ้โหแม่ผู้ชายลงมาถูก
ว่าจะแบบพีขนาด
มันเกินไปนะดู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 
ก็มันฝักบัวไม่โดน
อ๋อ
อย่าไปคิดอะไรมากมาย
ว่าแต่ทำไมต้องโกหกแม่ด้วยอะเรื่องที่มาเที่ยวรีสอร์ท
จริงๆก็ไม่ได้อยากโกหกแม่หรอก แค่ไม่อยากทำให้แม่ไม่สบายใจอะ
ไม่ได้อยากให้แม่รู้หรือเปล่าว่าอกหักอะ
รู้ดี
รู้ดีเนาะ
เขียนบทปะเนี่ย
มีงานอย่างรู้ไง
เปล่า ดูก็รู้ ดูง่ายจะตาย
ดูเจ้าเล่ห์อ่ะ
มันบอกพวกมึงก็ดูง่ายจะตายเนี่ย
ก็มาเลย
อีพวกง่าย
จะกินเบียร์ต่อไหม ถ้าไม่กินอ่ะ จะไปนอนแล้ว
แล้วแต่ยังไงก็ได้
แต่สายตาแบบเสือมากอ่ะ
งั้น
ต้องขย้ำอย่างเดียวเลยแม่
วันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นมาถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์ต่ออ่ะ
ได้ไม่มีปัญหา งั้นคืนนี้ก็ฝันดีแล้วกัน
น่ารักเนาะแบบอุ้ยเขากลัวน่ะ
เปิดแอร์แค่นี้ก็พอ อย่าให้หนาวมาก
ว่าเป็นผู้ชายเก็บ
เดี๋ยวจะไม่สบายเอา แล้วก็อย่าลืมกินยาแก้แพ้ก่อนนอนด้วยอ่ะ
โอ้ยประทับใจประทับใจเลย
รู้สึกอะไร
คิดไปแล้วนะ
คือแบบเฮ้ยมันรู้ได้ยังไงอ่ะเพราะเขาก็ไม่รู้ใช่ไหมแล้วแบบ มันเป็นช่วงที่เขาแบบอยู่ในจุดที่แบบ เข้าใจป่าวว่าหนีปัญหามา แล้วเหมือนมาเจออะไรอย่างเงี้ยมันฮิวอ่ะ
มันฮิวไงฉันเจอจุดเติมพลังไงแล้วเพลงประกอบละครเกาหลีหนึ่ง
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาปกติซีรีส์ก็จะใช้แบบ based on
เพลงไทย
เออ
หรือว่าทำเองหรือว่าอันนี้มันเป็น
เออ based on
มาจาก
ซีรีส์ based on มาจากต่างประเทศหรือเปล่า ถ้ามีใครรู้คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะทุกคน
หรือว่าแต่งมาแบบอะไรมา
แอบถ่ายรูปกันแล้วกัน
ฉากนี้ดีมากอบอุ่นเวอร์เนี่ยทรงนี้คือทรงผัวค่ะ
น่ารัก
ดูนี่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 เนี่ย
ไม่อยากดูเลยอะรับไม่ได้
เอ้า
เอา
อะไรอ่ะ งง
ก็บอกแล้วไงใครจะไม่ชอบเนาะ
จริง
เออ จะชายแท้ก็อะไรก็เหอะ แพ้หมดแหละ
เอ้า
ถ้าเป็นนี่จะบอกว่านอนนี่ไหม
เอ้า
มันก็แรงไป
จะดูแฟนเก่าเหรอ
เมื่อกี้เขายิ้มนะ
เขายิ้มแล้วเขาทำน้ำบึ้ง
แปลว่าต้องมีอะไรเขาต้องมีอะไร
แล้วเพลงเข้ากับ
ดูเศร้าไปป้า
น้องเสียงเพลง
แปลว่าต้องเรื่องใหญ่มาก ต้องแบบใหญ่มากๆถึงทำให้เรารู้สึกแบบ หน่อยได้ขนาดนี้ อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้เนี่ยไปข้างหลังพี่เขาทำไม เพิ่งเจอกันวันแรก
พี่เขาข้างรัก
เพิ่งเจอกันวันแรกเฮ้ย
วันแรกนอนแล้วก็คือเพิ่งนอน ชอบเลย
ยังไม่ถึงวันเลยอ่ะ
เออ ชอบเวอร์
มุมนี้สวยมากเลยอ่ะ
เนาะ
ดูดิ
มีไฟข้างบน โอ้ สวย
คืนนี้มีความสุขดีนะ
ทำแบบ
ใช่
มีความสุขอีกแล้วอ่ะ
สนุกมาก
เอ้า
ดูอ้อยอ่ะดูอ้อยอ่ะ
ไหวปะเนี่ย
ไหว
อ้อยแหม่
สบาย
บีทที่พูดคือแบบ
มีเมียอีกไหมอะ
เป็นแบบบีบในลำคออ่ะอื้อๆอ่ะ
อืม
พระเอกหล่อมาก
รอบที่88
คือเหมาะแบบทั้งคู่เลยอะ
เอ้า
เอ้า
แล้วเราไปอ้อยเราอ่ะ
เหมือนกันนะ
รถอ้อยความประเด็นหนึ่ง
พรุ่งนี้ก็กลับแล้ว
10,000 คัน
เอาพรุ่งนี้กลับแล้ว
ยังไม่อยากกลับเลย
ก็อยู่ต่อมือสิ
พรุ่งนี้ เราก็ไม่ได้เจอกันแล้วนะ
เศร้าเฉยเลย องศาไม่ได้นะเชิดขาไปเลย
มาแหละมึงมาแหละ
เออ ไม่อย่างนี้เลยเหรอ
จะไม่ไหวแล้วอ่ะ
ผักเขายังเพิ่งมาจูบเลย
โอ้ยไม่ได้อ่ะ มัน innocent สำหรับกูมันไปอ่ะ
อุ้ย
เราต้องโฟกัสค่ะ โอ้ย แม่
โอ้ย โอ้โห
โอ้ย
<laughs>
ของจริง
มันจะขนาดไหนอ่ะ
มันคลั่งอ่ะ
นี่แบบรอบเช้าอ่ะ
โอ้
โอ้ย อย่าเพิ่งเช้าสิ
เช้าเลย ยังไม่อิ่มเลย
ขอสรุปกว่านี้ได้ไหม
NC NC
ต้อง
NC NC จริงๆนะจริงแบบว่าไม่โกหกอ่ะไม่จกตา
อันนี้ไม่ใช่ NC ปลอมๆ NC จริงๆ NC แบบตะโกนว่า NC อ่ะ
เออไม่ใช่แบบ หายเซลหายสูญ
ไม่ได้นะ
เสียใจอยู่นะ
ไม่เอานะความสัมพันธ์แบบ
หายแซวอ่ะ
ไม่เอานะ
เป็น benefit นี่คือพักเลยนะ
มันเงียบใส่กันก็ไม่ได้ป้า
เฮ้ย
ไว้มีโอกาส กลับมาเจอกันใหม่นะ บาย ดาวเหนือ
แค่นี้หรอ
บ๊ายบาย นาย
โอ้ย
ดาวเหนือ ขอไลน์ไว้ได้ปะ
ยิ้มเหรอ
สายตาเปลี่ยนเหรอ
แม่
ขึ้นมาเลยนะใจเวอร์
เหมือนรอเขาอยู่เนาะแบบ
มันรอเขาขออยู่อ่ะ
แล้วเขาคิดไม่ออกอ่ะ เขาจะไปเลยเหรอ
ก็ขอเลยเนี่ย
เออแล้วไม่รู้งาน
หนูลูกต้องขอบ้าง จำไว้นะ
แต่คิดไปเองนะ
เมื่อกี้คิดไปแบบ
เดี๋ยวร้องไห้แล้วนะ ตกแบบ
น่ารัก
น่ารัก
น่ารักมากแม่
ชาไม่ได้กันรัก นี่อะไรอ่ะยี่หวาน
จะบอกว่าเป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งเนาะที่เราแบบอยากแนะนำให้คุณผู้ชมจริงๆเนาะเพราะว่า
ไปชม
คือมันดีอะทุกคนมันดีด้วยบทด้วยทุกอย่างด้วยนักแสดงด้วยอะไรเลยทุกอย่างในเรื่องมันลงตัวมันกลมกล่อม
mood and tone ด้วยนะ
เนาะ
ดี
คือจะบอกว่า เหมือนเส้นเรื่องอ่ะมันเล่ามาจากการที่ ทั้งสองคนหนีปัญหามาหนีปัญหามาพักใจในเขาใหญ่ แล้วก็ได้เจอกันอะไรเงี้ยซึ่งเขาทำให้2 วันนี้เป็น2 วันที่พิเศษมากเลยอ่ะ
แม่เป็นพิเศษ
เป็นการเจอกันที่มันแบบ พิเศษมากๆอ่ะ
เขาพูดอยู่ตลอดว่าความสุข
เนาะ หนังจะทิ้งแบบวลีไว้ว่าแบบมีความสุข เขาจะเชื่อมโยงกับตรงนี้มากเลยเราก็เลยอยากรู้ว่าแบบ ทำไม
จริงๆแล้วการดำเนินชีวิตอาจจะไม่มีความสุขก็ได้คือที่เขามาเนี่ย ที่เขามานี่คือต้องการมา หาความสุข
อย่างเช่นแบบก่อนที่จะกลับอะเห็นปะตัวของพระเอกเนี่ยก็รู้สึกแบบ หมดหวังรู้สึกแบบเฮ้ยอะไรวะแบบเหมือน
เออ
ท้อแท้ไม่อยากกลับ
แบบ เออ feel นั้นอะ
อะไรเงี้ย
แล้วก็เหมือนตัวนายเอกก็เหมือนกันเนาะคือตั้งแต่เริ่มต้นละเขาพูดมาว่าแบบ
อืม
หนีแม่มา
อืม
อ่ะเราก็เลยคิดว่า ประเด็นของนายเอกอาจจะอยู่ที่บ้านหรือเปล่าเพราะว่าทำไมต้องหนีมา
อาจจะใช่
ทำไมมันทุกอย่างต้องมีเหตุผลอยู่แล้วเราก็เลยคิดว่า
เนาะ
เออเส้นเรื่องนี้มันน่าสนใจนะมันทำให้เรารู้สึกน่าติดตามอะว่าเออเรื่องเต็มๆแล้วของเขาจะเป็นยังไงแต่มีจะบอกว่า
อืม ใช่
NC ย่าเฮ้ย
มันคือ NC จริงๆแม่ NC แบบตะโกนอะ
นี่คือ นี่คือหนังที่แบบทำให้เรารู้เลยว่าเออนี่คือ NC นะ แต่ว่า
จริง
NC ของเขานั้นมันแฝงมาด้วยความ art ความศิลปะเนาะด้วยมุมกล้องด้วยอะไรด้วย
อืม อืม
ด้วย
สีด้วย groove ด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ทุกอย่างมันแบบ body ที่เป็น
อืม
perfect body แล้วอะ
อืม
คือมันไม่ใช่แบบแค่ตัว
อืม
นายพระเอกนะนายเอกเองก็มีแบบความ perfect body นะแม่เอาจริง
อืม มันไม่ได้โปนะ
คือมันดูแล้วมันเป็นศิลปะเนาะมัน
อืมมันไม่
ๆอือหือ
ดูแบบมันดูสวยงามมันดูแบบเออเออนี่คือแบบ
ได้โป
NC นะ
อื
อะไรเงี้ยแล้ว
อ่าฮะ
ม
ก็ชอบตรงที่เขาแบบเออทำให้เรารู้ไปเลยนะว่าซีรีส์เรื่องนี้จะมีอะไรแบบเนี้ย
อืม ใช
มัน่ก็เลยแบบยิ่งน่าติดตามเข้าไปอีก
อืม
แล้วเขามาเล่นในแง่มุมของแบบ feel one night อ่ะจริงๆก็ไม่ใช่ one night อาจจะเป็น
อือหือ
FWB ก็ได้
เออ
ใช่ชีวิต romantic
แต่แล้วมันอ่ะคือสถานการณ์ปัจจุบันอ่ะเข้าใจปะคือมันมีความสัมพันธ์ในลักษณะเนี้ย
ค่อนข้างเยอะ
ค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วมันก็เลยแบบ ทัดใจน่าจะทัดใจหลายๆคนแบบมองเห็นแล้วมันแบบเออ relate กับเรา
อ่าฮะ
เออ
มันทำให้เราเห็นมองเห็นภาพชัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เนาะ
ก็อารมณ์แบบว่าอะไรนะ
แล้วก็
แบบเนี้ยมาสบายใจกว่าที่จะทำแบบอีกอย่างหนึ่ง
อืมอืม
อือหือ
นะเออ
คือมันสะท้อนสังคมอ่ะ
อืม
มันก็เลยแบบโอ้น่าติดตาม
อ่าฮะ
เราจะบอกว่าเออมันน่าสนใจมากๆตั้งแต่เราดูไปในตัว
อืม
Official Teaser แล้วเนาะ
เนาะ
อืม
แล้วก็วันนี้ได้มาดู EP 0ก็คือที่เราเห็นใน teaser อะอยู่ในนี้หมดแล้ว
แม่
เออ
ไม่เหลือแล้วนะ
แล้วเราจะไปดูอะไร
ไม่เหลือแล้ว
เออ
เราจะไปดูอะไร
เนี่ย มันเขา
ก็ดูวนไป
เขา
แล้ว
เนาะ
ทิ้งให้เราติดตามอีกอ่ะ
หล่อนรู้ไหม ว่า teaser อะ official teaser อะแซ่บมันอย่างนี้เลยแล้วคือใน
อืม
official teaser คือนี่เลย
อยู่ในนี้หมดแล้วว่า
แล้วคือความแซ่บอะ ไม่แตกต่างกันเลยคือเขายอมเขาจริงๆเลยนะ
เนาะ
ก็เนี่ย ก็ประเดาอะว่า EP หน้ามันจะเป็นยังไง
ใช่
ก็เนาะไปรอลุ้นกันในซีรีส์เต็มนะคะทุกคนก็ฝากด้วยนะคะสำหรับซีรีส์เรื่อง
ใช่แล้ว
Check Out คืนนั้นกับนายดาวเหนือนะคะทุกคนก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เนาะ EP 0เนาะแล้วก็ Official Teaser ไว้ใน description box นะคะแล้วก็สามารถนะคะไปติดตามข้อมูลข่าวสารของซีรีส์นี้ได้นะคะในทางเพจของ
อือหือ
ก้าวหน้านะคะทุกคนก้าวหน้า Production นะคะก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใน description box ให้เหมือนกันนะคะทุกคนก็จิ้มลิงก์ไปได้เลยนะคะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญนะคะฝาก reaction ของพวกเราด้วยนะคะยังไงอย่าลืมกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเวลาที่ซีรีส์มานะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปของพวกเรานะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าคิดเห็นยังไงนะคะกับ episode นี้นะคะหรือว่าซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกับพวกเราได้หรือใครอยากจะ spoil พวกเราใครไปรู้ข้อมูลข่าวสารอะไรมาก็มา
ค่ะ
spoil คอมเมนต์มาบอกพวกเราด้านล่างได้
เต็ม
ได้
เลยนะคะทุก
ที่เลยค่ะ
เลย
คน
เต็มที่เลย
เราวันนี้พวกเราทั้ง4คนนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว
สวัสดี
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 ค่
ค่
ค่ะ
ะ
ะ